มา
มาเด้มาเลยสิเมื่อบ่มื้อนี่กลับบ้านบ่
เมื่อว่า
เอ
มาจอบเพิ่งนะ
อ
ถามมันเรื่องไพ่นะ
เออ
บ่ได้เด้อบ่ช่าง
ฮะ
นะ
เฮาเมื่อน้ำลาย
ไอ้อยู่น้ำไม่ชุกเลยจะเมื่อหลังแล้วแล้วไอ้เสียเวีย
เจ้าสิเมื่อเฮ็ดหยัง
เอามื้อนั้นเด้อจะว่าเมื่อนำ
โอ้ยยังสิเมื่อไรเถื่อย โอ้ยมือแล้วเพื่อนนี่
โอ้โห
เมื่อสิเอาทำไม
เมื่อใช่
นั่นแหละเจ้ามือ แม่เจ้าเมื่อ
อืม นำเมื่อเพิ่นเมื่อเวียก
ผู้ใด
เจ้าเจ้าของเฮือน เจ้าสิป้าให้เพิ่นอยู่แทนบ่เนาะ
เออ พูดถึงอีน่ะ
เรื่องของเฮานั่นนี่มาบ่เฮ็ดเฮ็ดได้
อ๋อบ่ม อืม
เฮ้ยบ่
เป็นไปบ่ได้
บ่เมื่อก็ยาเมียเราก็อยู่นี่
เด้อ
อืมถ้าว่าให้มั่งเฮือน มั่งมันเป็นหยัง
มันก็บ่นอ่ะ
อ้าว เราบอกตอนไหน
โดนเติบแล้ว
น้าก็โทรมาบอกบ่
หน่อย โดนเติบแล้ว
อืม เติมเติบแล้ว
หน่อย
ถ้าว่าให้มั่งเฮือนหลังเก่าออก
หน่อย
มาเฮือนหลังใหม่แล้วผมบอกคือให้มั่ง
หน่อย
อ้าว เป็นหยังบานเฮ็ดหยังอะนะ
ฮักตึ
หึ
ฮักตึ
หักพื้น อืม บรรยากาศช่วงแรงๆพี่น้องเนาะ อยู่บ้านเฮือนของน้องสายฟ้าคือเก่าพี่น้องไอ้พอดีว่า อ่า อันนี้ก็เกือบค่ำแล้วพี่น้องเนาะอ่าหกโมงสิหกโมงแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็วาบวาบดวงแล้วนี่โอ้ยหนาวซ้ำพี่น้องเนาะ อืมเว้นนี่ยังฮ้อนหัวจะแตกพี่น้องเอ้ยมา อันนี้หนาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำแต่หนาวโลดเนาะ แต่ว่าแหละยามเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาคนอื่นเบิดทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขูสุคนพี่น้องเนาะ พบพ้อกันกะอยู่เฮือนสายฟ้าอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย แหมตอนนี้ก็ สิหนึ่งข่าวบ่นะคือดังไพ่หยัง
หน่อยหนึ่งค่ะ
เออแก้วสิดังไพ่ต้มมี อืมมีเบิดแล้วมีจ้ะฮะ
อืม
ยังอยู่บ่
ไปใครเบิดก่อน
ไข่เบิดก่อนเลย อืม แต่มีหายังอยู่ที่ อ่า
นี่ว่าอยู่นี่
เหยียบลงรถเหยียบลงแห้งหักเลย อืม
แม่
เอามันสิดังไพ่หนึ่งเข้าพี่น้องเลย ถ่านเบิดบ่ถ่านนะ เออ ถ่านนะเบิดคักเลยที่ บ่เหลือจักสอบเลย อืม อืม ใช้กับพายเดฟอันนี้ พุ่นเอามีดผู้ปาดมันจะได้
นี่ครับ
อ่า
สามคนไทย
ฮะ
ไทยมันสาม
ได้จุดได้ดินี่ บุญทวีมาหรือบอกบุญทวีนะ
มาอยู่
เพิ่นอยู่สายนอนบ่ เออ อ่า ได้บ่
แล้วแล้ว
โอเค อืม นี่นี่ไม่นี่มันเก็บมานี่นี่
ไม่เอา
มันแทงมือเด้อลองเสียนแทงมือได้ อืม อึ๊บมือไม่โอ้ยไม่ดังให้กด เอานี่ ซบเขารถ ซบเขาเบิดลำเขารถ
พาก่อน
ฮะ
พาก่อน
ยังไงทางกล้องไอ้สีดังซอยมา ท่านเพิ่นเบิดพี่น้องเอ้ยก็สิว่ามันดักดังยากนี่ อืมเอา ลองจับเด้อจับจับ อ่า
พาก่อน
เต็มแล้ว ไปเอาหม้อหนึ่งมาข้างไว้ อืม ขาด มือไอ้สิขาดก่อน ลุกเลย ใช้เข่าขิวอยู่ใช้ได้เข่ามาอยู่บ่เลยเข่าฮะ หึ
เพื่อมันซุกมา
ฮะ
มันก็บอกว่ามันซุก
ไม่สุกมาเลย
แม่
อ่าสูบดีๆนะพายพายมันลุกไป อืม
พอ
เอ๊ะนั่นแหละไปไปครับ แล้วหดเข่ามา อืม อ่าลูกขักเลยเนาะอ่า ให้อดขันไปหามาหดเข่า อืม เนี่ยเป็นของเนาะอ่าเธอบรรยากาศสีแรงๆหนาวเย็นพี่น้องเลย เฮ้ย อืม ใช้หวดด้วยจ้ะ อืมไปมามา จุ๊บ เอ้ เมื่อไอสิสูบให้ดอก เอาล่างล่างไม่ได้พักหญ้าค่ะคิงฮดมันอยู่บ่
ฮดมันสาวนี่
มีเศร้านี่ฮดอยู่
เลย
เออใครอยู่ขันเนาะฮด
มันก็ฮด
วานนี่ก็ฮด ไปไปนั่นปุ่น ล่างล่าง ล่าง ล่างครับมันแยะเลย อืม อืม นี่ เขาเอาก้อนนำครับ ในล่างเข่าก้อน มันจะบุญแย่เวลากิน มีนี่น้องบัดไซใส่ทั้งเขียวทั้งแดงพี่น้องเนาะ ทองออกก่อนหยุดหยุดหยุด อืม
ฮด
หลายมือเด้โดนเติบได้บ่เห็นสายผ่านหนึ่งเข่าให้ ให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่ บอกกี้นี่ก็หนึ่งบ่เป็นเพิ่นว่า เอาให้ดังไพ่หนึ่งเข่าก็ดังบ่เป็นหนึ่งบ่เป็นแล้วพี่น้อง หนึ่งบ่เป็นคือขี้คร้าน
เป็น
ฮะ
เป็น
อาจจะคือว่าบ่เป็นจ้ะ บ่ เราหยอกบ่ก็แท้
เป็น
หืม
หนึ่งเป็น
หนึ่งเป็นแต่บ่อยากหนึ่ง ได้ได้ไงเนาะ ยังไงบอกก็ต้องเสมอต้นเสมอปลายจ้อยแม่สุก พอสร้างเพิ่นกลับเมื่อปะแล้วเจ้าต้องอยู่ผู้เดียวให้ได้ได้บ่แม่นว่าจะสิ เพิ่นสิอยู่นำเจ้าตลอด เพิ่นเฮ็ดชุมายมาเฮ็ดเรือนชานให้แล้วเจ้าก็ต้องอยู่ผู้เดียวบัดนี้ อยู่กับบุญทวีหั่นแหละมันอยู่ผู้เดียวดอก บ่แม่นว่าสิพอสร้างเมื่อบ้านก็สิเมื่อนำลาวบ่ได้ เราก็มีภาระ คันเมื่อลิ้นเมื่อยังได้อยู่ดำเถื่อทำใด ท้องห้องน้ำหายุดยุดท้องน้ำออกก่อน มันเปื้อนน้ำมันนี่นี่น้ำจะล่างบ่อันนี้เอาท้องออกแหนมแยะก็แยะผม บ่นี่ทองตัวนี้อย่ามันตัวนะฮะ อ่าท้องออก เออเสื้อขาวใส่แบบนี้ เสื้อใส่ขาวครับ อืม ผักหญ้าคาคิงก็โฮดแน่โฮดให้มันเป็นนั่นเลยกิจกรรมวันแต่ละมื้อของเจ้า สิถ่าแต่สุมายบอกสิถ่าแต่สุมายพาเฮ็ดก็บ่ได้เด้เฮ้ย เริ่มตายเบิดแล้วผักก็บ่กินมันพี่น้องเนาะพวก เหลืองเบิดแล้วผักก็ได้ อืม ตอกใส่รถ อืม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
พอพอพอ
พอบ่ ไปไปข้างมานี่ รถเขาเริ่มขึ้นอายแล้วฮะ อืม
ยะ
ไป ไปข้าง หลังไฟพิงเนาะ เฮ้ย ต้มมาม่าอยู่นี่เจ้าขักปะจักนี่ กินบ่ ไม่อยากบ่ อยากเลยก็อยาก เอาเขาเอามาอัดไว้ได้ไหม จกข้าวเย็นใส่บ่ อืม ยกใส่เลย เกลือมันอยู่บ่แมวฮะ ฮะ
เรื่อง
เกลือมาแล้วเมื่อเช้านี่
เรื่องชอบชอบเลย
เออ เกลือทุกเกลือและเช้าเพลแรง
อาหาร
อาหารสิเบิดเลย
อาหารเปียกนะอาหารเม็ด
เอออาหารเปียกมันสิเบิดเลย
มีช่องเดียวนี่
อืม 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 ทุกใช่ ไปเอาอาหารแมวเกลือเพื่อเพื่อสิไปเอาหรอก เดี๋ยวสิเอามาเกลือมันให้ อยู่ในไอ้ผู้บ่
ได้อยู่ในหน่อย
ไหน
เด้
นี่
เลย ทั้งหมดนั้น
ไหน
มันมีตัว
เบิดแล้ว
เบิดแล้วตัวอาหารเม็ดอันนี้
อาหารอะไรเปียกเบิดเลยใช่บ่
เบิด
ไอ้บุญซื้อมาให้ว่าเขาซ้ำมือ
เบิดเลยนะ
เบิดไว้
ตัวอาหารตัวนี้เขาได้อาหารเม็ดนะ
ยังแต่อาหารเม็ดนี่
เลย
ก็ไปอาหารอาหารเปียกเบิดคักเลย
เลย
ไวใช่บ่
เอาเกลือมันถูกเมื่อ เอาเมื่อเอาเมื่อคือไม่ชุบเกลือมันเด้ เบิดมือเท่านี้
มาเบิดเลยบ่อาหาร
เบิดรุ่นแล้ว
แต่มันสิบูดสินะ
เขาจะรุ่นอาหารหมา
โอ้เต้นเจ้าคอยที่ คอยที่กับ
ใช่บุญทวีอยู่ในห้องบ่
เลยเพิ่นยังนอน
ห้องนอน
เลย
แม่นบ่
โทรหาโอทับ
รับก็ก็คนอาบุตรีเนาะ
อืม
เอ้ยยาเพิ่นเนาะ เพิ่นนอนจะโดนแล้วบ่
นอนเลย
อืม
แต่ตอนตอนอะไรตอนอะไรเอิญนะ แลผู้ที่วิอ่ะ ให้เอิญอะไรเพิ่นก็นกขึ้นไปฉากเพิ่นก็ไปฉากโทรศัพท์เพิ่น
อืมให้นอนต่ออีก
เด้อ เห็นเขาหย่างเขาไปนอนอีก
เอาใส่เอาใส่ มันขึ้นได้เลย
ไม่ใช่ต่อก็ได้ ไฟหนุกโคตร
หืม ไอ้ลูกโพด
ไหน
ตักมัน
จะมันไม่เหมือนเขา
อืมควันควัน เจ็บตาดิ เมื่อนี้มีพายได้มาหา
มานี่มีเข้ามาเวียดบ่จ้า
อืมมีแต่เข้ามาเวียดนะ
เลย แล้วก็เจ้าแล้วก็อะไร
อืมว่านนี้ไพ่มาหาว่านนี้
มานี่ลายอยู่
หาอยู่บ่เข้าว่าจอกบ่จันนำบ่
เลย บ่จันมันมาได้
ว่านนี่อะไร
เออบ่จันมาเนาะวัน
อ่า
บ่จันบ่เพิ่ง
อืม
แล้วก็เจ้าบ่นิว มีมีบ่นิวว่านี่
มีบ่นิวบ่ไร
บ่ยาวนำ
อืม
เขาเหี้ยอะไรมีก่อนเติบเลยฮะ
กี่บุญมีเอ้ยเออตัวตัวผูบ่
เลย
บักบุญมีเอ้ย บุญมี
มันเลี้ยวไปเลย
อืมบุญมีกินอะไรบุญมีตุ๊บ อืม มีไว้มันสิสุกเลยหดเขา มีของกินอยู่บ่
นี่คงกิน
เออ
ว่านี่บ่ บ่แก้วซื้อซื้อสินสินงัวมาให้
เออ พอสร้างเราสิเมื่อบ่มื้อนี้
เลยแล้วก็เฮา
เราสิเมื่อหยัง
เมื่อพอมา
ฮะ
แล้วแล้วเมื่อเมื่อเบิ่งก่อไฟแล้วบอกเขาก็บอก
อ่า
มาเด้มาเลยสิเมื่อบ่มื้อนี้กลับบ้านบ่
เมื่อว่า
เอ
มาจอบเป็นนะ
อ
ถามมันเรื่องไพ่นะ
เออ
บ่ได้เด้อบ่สร้าง
ฮะ
นะ
เฮาเมื่อน้ำลาย
ไอ้อยู่น้ำไม่ชุกเลยจะเมื่อหลังแล้วแล้วไอ้เสีย
เจ้าสิเมื่อเฮ็ดหยัง
เอามื้อนั้นเด้อจะว่าเมื่อน้ำ
โอ้ยยังสิเมื่อไรเถื่อย เมื่อมือแล้วเพื่อนนี่
โอ้โห
เมื่อสิเอาทำไม
เมื่อใช่
อะไรเจ้ามือ แม่เจ้าเมื่อ
อืม นำเมื่อเพิ่นเมื่อเวียก
ผู้ใด
เจ้าเจ้าของเฮือน เจ้าสิป้าให้เพิ่นอยู่แทนบ่นะ
เรื่อง พูดถึงอีนะ
เมื่อของเฮานั่นนี่มาบ่เฮ็ดเฮ็ดได้
อ๋อบ่ อืม
เฮ้ยบ่
บ่เมื่อก็ยาเมียเราก็อยู่นี่
เลย
แม่สุกบ่ได้เมื่อแล้วอ่ะเมื่อแต่เจ้าผู้เดียวแล้วอ่ะ อ่า
เลย
เมื่ออยากเมื่อน้ำเพิ่นเฮ็ดไปสั่ง
เอาอยากมาดิ
เมื่อเฮ็ดหยังเลย
อยากมาลิ้น
เมื่อเล่น
เลย
ติดผู้สาวแล้วบ่
บ่ แล้ว
หัดอยู่เฮือนตัวเองนี่แล้วบ่ต้องเมื่อดอกเพิ่นเฮ็ดให้คักมาคักเลยเฮือนกะ
ค่ะ เลย
เฮือนซ่านแล้วพุ่นคันว่าอยากเมื่อลิ้นน้ำลาวก็เมื่อจากมื้อสองมื้อแล้วก็กลับมาอยู่เฮือนตัวเองเด้อ
อืม
เอาใส่ไว้ไว้ เอาใส่เข่าฮะ
เขาปัดขี่เขามันถึงมือ
บัดกับปัดทิ่มใส่นอกแล้วบ่บัดใส่ทิพเข่านะ
บ้านอะไรเขาก็ อย่างนี้
หาพาหมอมาอัดไว้
เขามองใช่ไหม
บ่มีบ่เอานี่อัดเลยบ่ซะ
เขามันชูหนึ่งของกับโบได้พาหมออยู่ใช่
มันส่วนหนึ่งข่าวเลยอันนี้โอ้ยเอาไว้ดีทิพเข่าฮะ
เออเด้อ
เอาออกไว้นะ
ไม่มาละ
เมื่อยเลย
เด้อ
หนึ่งเข่าได้เดียวนี่เมื่อยเดี๋ยวนี้เนาะ แต่ผ่าเอ้ย
มาละ
เมื่อกี้เห็ดเวียงปื๊ดตู้บดมือบดเว้นกับบ่มีเมื่อย
มาแล้ว
เดี๋ยวนี้แหละหนึ่งเข่าได้หนึ่งเลย หนึ่งเข่าได้หนึ่งก็เมื่อยเนาะเนาะเอ้ย
มาแล้ว
เออคือว่าเห็นนั่นมาพี่ดูใช่ป่ะ
เนี่ย
ใช่ป่ะสิมั่งเฮือนไผว่าสิมั่งเฮือน
เฮาละสิมา
ฮะ
เฮาละสิมา
ไผบอกให้มั่ง
แม่เฮา
แม่เจ้าให้มั่งเฮือน
เลย
มั่งเฮ็ดหยังอะน่ะ
เราบอกมาเราเราบอก
ฮะ
เราบอกเราบอกให้มาเขาก็บอกโห
เออยืนยืนนี่แหละยืน เออยืนนี่แหละ อืมถ้าว่าให้มั่งเฮือน มั่งมันเป็นหยัง
เขาก็บอกแล้ว
อ้าว เราบอกตอนไหน
บอกโดนเติบแล้ว
น้าก็โทรมาบอกบ่
หน่อย
อื
โดนเติบแล้ว
ม เติมเติบแล้ว
หน่อย
ถ้าว่าให้มั่งเฮือนหลังเก่าออก
หน่อย
มาเฮือนหลังใหม่แล้วผมบอกคือให้มั่งเลย
ก็เมื่อได้มีเวลาก็ได้เราบอก
อ่า แล้วให้มั่งทิม มั่งไปเฮ็ดหยังมั่งไปเฮ็ดจน ต้นครัวบ่ยืนขึ้นยืนขึ้น ของสิบ่เห็น
เลย
ยืนขึ้นมา
เห็น ที่
มั่งไปเฮ็ดเฮือนครัวบอกคือมั่งเฮ็ดหยัง
มันก็บอก
แต่ก็บ่ฮู้ แต่ว่าบอกเราบอกให้มั่ง
เลย
มั่งมันเห็นหยังปาไว้ปิด ปาไว้บ่ดีกว่าบ่ ปาไว้เป็นความทรงจำ คือว่าอยากมั่งบ่
อืม
เจ้าว่ามั่งบ่ใช่
มากก็ได้
มั่งก็ได้
เลย ว่าตาว่าคันชิมาเก็บเครื่องลงกินเบิดคันชิมา
อืมนั่นแหละเครื่องเจ้าก็เต็มอยู่เอาไว้เครื่อง ปั๊บไว้บอนไว้เครื่องซะ
เลย
คันสิคนมาไว้เครื่องใหม่ใหม่วัดนี้มันสิหกอีเครื่องใหม่เจ้า
เลย
เออเครื่องลายเต็มอยู่ เออ แต่ว่าเพราะว่าเครื่องฮะตามที่ไอ้เขาให้เบิ่งฮะเต็มอยู่แม่นบ่ใช่ลองเขาให้เบิ่งใหม่ดูปะ
อืมเต็มเลย
คือว่ามีแต่เครื่องเต็มอยู่ไอ้เบิ่งเบิ่ง
หกหก
อืมคันสิคนไปไว้เฮือนใหม่บัดเฮือนใหม่แล้วก็มันสิหกเฮือนใหม่อีก เอาไว้เฮือนหลังเก่านี่ดีสุดแล้วไอ้วะ ผมอ้างมันก็ยะ เออ เอาลองเบิ่งโอ้ เครื่องของบ่แม่นว่าน้อยๆพี่น้องเนาะโอ้ ห้องหนึ่งเลยเดี๋ยวแล้วคะแนนบ่เอาไปไว้เฮือนใหม่นี่ก็ได้ อืมก็มีรีโมทพร้อมบ่นะ อืม
จะเบิ่งดอกนี่ก็เปิดได้แล้ว
อ่าแม่นบ่ อืมโอ้คักเนาะ สั่งเปิดปิดก็ได้บ่
เลย
ไผซื้อมาให้ตัวนี้ฮะ
เบอรี่ตัวนี้นะ
เออ โอ้คักเว้ย
เห็นบ่ปิดได้เปิดได้
อืม ใจเปิดไหม
เปิดตัวโอ้ยได้เปิด
เออโอเคโอเคได้ละ
ตัวนี้เด้อตัวนี้
อ่าได้ละเอาเอาไว้
เห็นบ่จริงเลย
ก็หายคาเขาหูเลยนี่ เอา เอฟ ซี คอมเมนต์มาเด้อเพียงเลยหลายคน เอฟ ซี เพราะคุณใหญ่ว่าในใดเห็นดีอยู่บ่ถ้าหากว่าน้องเพิ่นสิมั่ง เพื่อนหลังเก่านี้ออกพี่น้องเนาะ แต่สำหรับความคิดน้องพัดไซนี่คิดว่าบ่มั่งก็อย่าพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นเอาไว้เก็บเครื่องเก็บของซะก็เออก็ คู่หยังอันนี้ เอาคู่ละล่าละว่านี่คู่เป่าบ่
มันแตกเด้
มันแตกใช่บ่
เลย
แตกมันใช่
มันแตกทั้งกด
แม่ใช่บ่
เลยบรี่บรี่เราเอาขึ้นมาเปลี่ยนอันในทางนี่
อืม
ทางมันคือกันสองทาง
แปลว่ามันบ่ได้แตกไปคือบ่เอาออกไปอัน ไว้ใส่นอกใส่น้ำ ร่องก็มีบ่นี่อ๋อพุ่นน่ะร่องตีนก็มีพี่น้องเพิ่นฝากมาให้แต่ไทยอยู่บ่นี่
เด้อ
โอ้ มีลายบ่
ไหน
อ๋อโธ่
เราแม่นใส่เลย
ฮะ
เราแม่นใส่
คือเจ้าบ่ได้ใส่
นี่
อืม
ผู้ที่มีก็แม่นใส่
ตัวนี้ไปใส่ติ ให้อ้ายบ่ซะ
เด้อ
เอาหยอกซื่อๆมึงค้นเครื่องเครื่องใช้ไฟเต็มอยู่จักแก๊สแก๊สยังอันนี้แหละ
แก๊สเผามาแต่ไทยบ่ได้เนี่ย
แก๊สเกิบ
เกิบ
โอ้โธ่ เบิ่งเบิ่ง
แก๊สคือ
โอ้ตกใจเด้
นู
อ่านี่ เครื่องของมันเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
นี่คือเก่าบุญทวี
อ่า ว่างมันก็ยาคันว่าสิมั่งอีหลีสิบสิมั่งถ้าสิมั่งกับพังเบิ่งก่อนเฮือนแล้วผู้เด้อ
เลย
อ่าพังเบิ่ง คันสิมั่งมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เครื่องของและเต็มอยู่นี่ ทางที่ดีบ่มั่งก็อย่าไว้ล็อกไว้บ่อนไว้เครื่องไว้ของซะ
นี่เด็กเจ
เออไปออกไปนอกไป ฮะ
ใช่โชว์นี่เลยตะกี้อยู่คนเดียวอะ
จะอยู่คนเดียวฮะ
ไหนโชว์นี่แหละหลอกว่ะ
ใช่ เออ โอเคโอเคไป
นี่เจ้าเสื้อหน่อยลงน้ำ
ปึ๊บโอ้ยพี่น้องเนาะ โอ้ยโตโตขอพลิกขอพลิกไปคำมืดตื่นตาเลยได้สิกลับก่อนเด้อวันนี้เด้อ
ไหน
ไปพี่น้องเห็นไหม ไปไปหาอาบน้ำอาบในไว้หน่อยเด้อ ไปโอเคพี่น้องเนาะคอมเมนต์กันเข้ามานี่เด้อว่าเฮือนน้องสายฟ้านี่ มั่งคือบ่มั่งพี่น้องไอ้บ้านหลังเก่าเพิ่นเนาะเพราะว่าเฮือนหลังใหม่ก็สิแล้วแล้วเนาะเอาอยู่ดีมีแห้งมาสุขุสุขคนพี่น้องส่งมาลำรวยเฮงรวยๆตลอดปีตลอดไป ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้น้องพัดไซเด้อ สำหรับคลิปนี้นนลาไปก่อนแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี